แตกแรงบนพื้นเอียงเข้าใจง่ายๆใน 2 นาทีครับ มาดูขั้นแรกก่อน เราจะต้องรู้จักว่ามีพื้นเอียงและวัตถุที่อยู่ข้างบนนี้ พื้นเอียงคือการที่ยกระดับจากแนวระนาบขึ้นไปจนทำมุมเซตาซึ่งตรงนี้จะกลายมาเป็นมุมตรงนี้นั่นเอง มุมตรงนี้นี่ครับ นี่ตรงนี้เมื่อกี้บานขึ้นไปเซตาดังนั้นอันเนี้ยก็เลยไปด้านข้างตรงนี้เป็นระยะเท่ากับเซตาด้วย แรงหลักที่ทำให้วัตถุหล่นลงมา เมื่อพื้นเอียงนี้ลื่น นั่นก็คือแรงโน้มถ่วงหรือ mg นั่นเอง และตัวนี้เป็นแรงหลักในการแตกแรงในเรื่องการเคลื่อนที่ต้องแตกแรงเป็น 2 แกนนะครับ 1 คือแตกแรงให้ไปอยู่ในแนวเดียวกับการเคลื่อนที่เห็นไหมครับ มันเคลื่อนที่ลงมาด้านนี้ เราจึงต้องแตกแรงไปในแนวการเคลื่อนที่ กับอีกอันนึงครับ เราจะต้องแตกแรงให้ตั้งฉากกับแนวการเคลื่อนที่ และการแตกแรงตรงนี้จะอยู่ติดกับมุมเซตานั่นเองด้วยครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับใกล้มุมจะใช้ cos ไปด้านนี้จะเป็น mg cos เซตาส่วน mg ตัวนี้ถ้ามาด้านนี้ครับไกลมุมครับเห็นไหมครับ ไปด้านไกลมุม หรือแรงที่วัตถุหล่นลงมาตามพื้นเอียงนั่นก็คือ mg sin เซตานั่นเองครับ สรุปเรื่องนี้ก็คือ วัตถุจะหล่นลงมาตามพื้นเอียงด้วยแรง mg sin เซตาและวัตถุจะกดพื้นด้วยแรง mg cos เซตานั่นเองครับ